สำหรับภารกิจของคณะกรรมการสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีเช้านี้นะคะกับพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้าและกระถางธูปเข้าร่วมประกอบพิธีสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือในวันที่ 21 ถึง 24 กันยายนนี้นะคะ คณะกรรมการสมาคมนำโดยนายเกษมซื่อชัยเจริญ ที่ปรึกษาสมาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคม ได้เดินทางไปร่วมอัญเชิญองค์เทพเจ้าและอัญเชิญกระถางธูปณศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดสระบุรีค่ะเพื่อเข้าร่วมงานสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะและร่วมชมการแสดงงิ้วณโรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งศาลเจ้าจังหวัดสระบุรีนะคะศาลเจ้าแรกที่เราได้ประกอบพิธีอัญเชิญกระถางธูปและเชิญองค์เทพเจ้ามาร่วมงานนะคะได้แก่ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะคะชุมชนวัดศรีบุรีรัตนารามค่ะศาลเจ้าพ่อปู่กงนะคะ ซึ่งศาลเจ้าพ่อปู่กงในชุมชนวัดศรีบุรีรัตนารามก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สุดในพื้นที่นะคะก็มีอายุประมาณ200กว่าปีเศษค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะคะไปยังพื้นที่ของตลาดกุสุมานค่ะไปที่ศาลเจ้าพ่อหลวงนะคะก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าพ่อเก่าแก่ในพื้นที่ในตลาดสุขุมานค่ะเพื่ออัญเชิญองค์เทพเจ้าและอัญเชิญกระถางธูปเข้าร่วมในพิธีนะคะจากศาลเจ้าพ่อหลวงไปต่อกันที่ตลาดเทศบาลเมืองสระบุรีที่ศาลพระพรหมนะคะหรือศาลเท้ามหาพรหมณตลาดเทศบาลเมืองสระบุรีค่ะสำหรับศาลของท่านท้าวมหาพรหมนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีมากราบสักการะขอพรกันอย่างต่อเนื่องนะคะต่อจากศาลของท่านท้าวมหาพรหมนะคะเราก็เดินทางไปอย่างศาลของ เจ้าพ่อพระชัยมงคลในเขตตลาดนอกนะคะซึ่ง ในพื้นที่แห่งนี้นะคะในการจัดงานประเพณีสมโภชของศาลเจ้าพ่อพระชัยมงคลก็จะมีการจัดงานประเพณีทุกๆปีเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสมาเชิญท่านมาร่วมงานที่โรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีค่ะ จากศาล เจ้าพ่อชัยมงคลนะคะเราก็เดินทางไปที่เขาพระสุสานเขาพระนะคะ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะคะก็ในความอยู่ในความดูแลของสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีค่ะที่ศาลเจ้าพ่อแปะกงเพื่ออัญเชิญท่านแล้วก็เชิญกระถางธูปนะคะมาร่วมในพิธีค่ะ ศาลเจ้าต่อไปนะคะก็เป็นศาลเจ้าพ่อเขาตกที่วัดปากข้าวสารนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะทางศาลเจ้าพ่อเขาตกก็ได้มีงานการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดแจกทานกันไปนะ คณะกรรมการสมาคมรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสว่างนะคะก็ประกอบพิธีอัญเชิญกระถางธูปเชิญเจ้ามาร่วมในพิธีจากนั้นเดินทางต่อกันเลยค่ะไปที่พื้นที่เขาเรียกว่าโรงหนังรามาเก่าซึ่งที่นี่ก็มีศาลเจ้าอีกแห่งหนึ่งนะคะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อเขาตกเช่นเดียวกันค่ะ จากศาลเจ้าพ่อเขาตกเราเดินทางมาที่ศาลหลักเมืองบริเวณพื้นที่ด้านหน้าศาลกลางเก่านั่นเองนะคะคณะกรรมการสมาคมพุทธสมาคมก็ได้กราบสักการะขอพรนะคะและอัญเชิญองค์เทพเจ้าอัญเชิญกระถางธูปเพื่อเข้าร่วมประกอบพิธีที่โรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะสำหรับพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้าอัญเชิญกระถางธูปเพื่อเข้าร่วมในพิธีสมโภชองค์โป๊ยเซียนโจซือนะคะก็คือศาลเจ้าพ่องูใหญ่ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าศาลจังหวัดสระบุรีเก่านะคะ หลังจากพิธีเชิญเจ้าและอัญเชิญกระถางธูปจากศาลเจ้าต่างๆแล้วนะคะเราเดินทางกลับมาที่ศาลเจ้าจังหวัดสระบุรีณโรงเจบ้วนแห่งตัวจังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อประกอบพิธีอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินหรือว่าพิธีถี่กงเต็งนั่นเองค่ะ โดยมีนายวิบูลย์สุขอนันตธรรมนายกสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีนะคะเป็นประธานในพิธี ซึ่งในช่วงเช้านะคะพระภิกษุสงฆ์จีนจากวัดโพธิทัตตารามจังหวัดชลบุรีนะคะประกอบศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเพื่อเปิดมณฑลพิธีไข่ตัวถวายเป็นพุทธบูชาหรือว่ากงฮุกค่ะ สำหรับพิธีในช่วงบ่ายโมงนะคะพระสงฆ์จีนสาธยายพระสูตรภาคภาษาจีนเดินทักษิณาเวียนธูปโดยมีนายวิบูลย์สุขอนันตธรรมนายกสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมพุทธสมาคมนะคะร่วมพิธีค่ะ ส่วนการจัดงานเฉลิมฉลององค์เทวอาจารย์โป๊ยเซียนโจซือซึ่งเป็นงานประจำปีของสมาคมพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานจังหวัดสระบุรีนั้นนะคะเราจัดงานตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2566 จนกระทั่งถึงวันที่ 24 กันยายนนะคะโดยในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 22 กันยายนซึ่งตรงกับวันศุกร์ค่ะเวลา 8 นาฬิกานายกสมาคมคุณวิบูลย์สุขอนันตธรรมพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนะคะจะร่วมกันอัญเชิญเทวรูปเทวอาจารย์ทั้ง 8 พระองค์จากเทวสถานชั้น 2 ลงมาขึ้นเกี้ยวที่หน้าสมาคมและขบวนพาหนะยาตราซึ่งประกอบไปด้วยขบวนป้ายขบวนดุริยางค์ขบวนธงดนตรีขบวนรถบรรทุกเกี้ยวเทวรูปนะคะก็จะเคลื่อนออกเพื่อโปรดสาธุชนชาวจังหวัดสระบุรีค่ะในช่วงเย็นของวันที่ 21 22 23 และ 24 ค่ะทางสมาคมก็จัดที่มีการแสดงอุปรากรงิ้วเป็นการฉลองสมโภชให้ได้ชมกัน 4 คืนด้วยกันค่ะทางสมาคมนะคะก็ขอเรียนเชิญสาธุชนชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดสระบุรีนะคะเข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ